สวัสดีครับ ครัวคุณเสริม อี พี ที่ สามสิบ วันนี้วันพฤหัสที่ แปด พฤษภาคมนะครับ สัปดาห์นี้เราจะมาทำอาหารเร็วขึ้นนะครับ เนื่องด้วยวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ ก็จะมีการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนะครับ และในวันนี้ครัวคุณเสริมเรามาทำอาหารที่เรียกว่าเป็น เป็นอาหารปิ้งนะครับ
ไม่แห้งอบเป็ดอบ
เป็ดอบนะครับ
เป็ดอบชานอ้อย
เป็ด เป็ด เป็ดอบชานอ้อย
ชานอ้อย
นี่คือชานอ้อยนะครับ นี่นะครับ
นี่อบไปแล้วอ้าวเราเปิดดูเอาเตรียมพร้อม
เดี๋ยวมาดูนะครับ
ดูวิธีอบนี่
วิธีอบนี้นะครับ ดูนะครับ
เปิดครับครับเข้ามาเลย สวย
มาแล้วนะครับ เป็ดอบได้แล้วนะครับ ที่ ที่เราทำไปนี้เป็นใส่ซอสที่
ใส่ซอสทาซีอิ๊ว
ทาซีอิ๊ว
มีสมุนไพร
มีสมุนไพร
ตะไคร้มีกระเทียม
ตะไคร้นี่กีกระเทียมด้วย
ไทย
พริกไทย พริกไทย
แล้วก็หมักไว้หนึ่งคืน
หมักไว้หนึ่งคืน
แล้วก็เอามาอบ
แล้วก็ไปอบด้วยนะครับ
อบเตาถ่าน
อบแล้วก็ไปอบเตาถ่านด้วยนะครับคุณผู้ชม
ธรรมชาติครับเล่าได้เลยอร่อย
ตรงนี้นะครับเป็น เป็นเป็ดที่อาหารอร่อยดีนะครับ
เหมือนเป็ดปักกิ่ง
เหมือนเป็ดปักกิ่งนะครับ เป็นอาหารที่มีราคาแพงที่สุด
ครับ
นี่นะครับ เป็นเป็ดปักกิ่งที่เราอบในตากแดดตรงนี้นะครับ
สีสันสวยงาม
มีสีสันสวยงามนะครับ และตรงนี้คือชานอ้อยนะครับ เป็นชาน เอาไป เอาไปตัดตรงนี้นะครับ
เอามาทำเป็นฟืน
แล้วก็มาทำอะไรนะ อะไรนะ
เอามาทำเป็นฟืนอบนั่นแหละ
เอาไปทำเป็นฟืนอบอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็ดอบเนี่ยที่เวลาจะอร่อยดีนะครับ
รสชาติเหมือนเป็ดปักกิ่ง
รสชาติเหมือนเป็ดปักกิ่งนะครับ
ราคาแพงมาก
เป็นราคาแพงมาก
เป็นอาหารฮ่องเต้
เป็นอาหารฮ่องเต้เหมือนกับ เอ็ม เค เลย
ใช่
ที่ ที่กินกับไอ้บะหมี่หยกไง
ถูกต้อง
ที่กินกับบะหมี่หยกไง
เออเอายืนขึ้นดิ
อืม
ตอนก็นั่นแหละถ่ายไปได้เลย
ตรงนี้นะครับเป็นอาหารที่ปิ้งที่เรามายืนอยู่ข้างนอกตรงนี้นะครับ
ธรรมชาติ
เป็นธรรมชาติด้วยนะครับ
เนี่ยถ่ายสวนถ่าย
ตรงนี้อ้อยนะครับ เป็นอ้อย
เนี่ยถ่ายสวนธรรมชาติตรงนู้นก็ได้ถ่ายต้นนู้นต้นนู้น
เออ
สวนธรรมชาติ
เป็นสวนธรรมชาติที่สวยงามนะครับ ใครชื่นชอบนี้นะครับ ก็เป็นอาหารที่มีความลิ้มรสอร่อยด้วยนะครับ แต่ว่าเป็ด เป็ดย่างนี้กินกับข้าวก็ได้นะครับ
ได้เนาะกินกับก๋วยเตี๋ยวก็ได้กินกับข้าว
กินกับก๋วยเตี๋ยวกินข้าวก็ได้นะครับ
จิ้มกับซอสหวาน
จิ้มกับซอสหวาน
ครับ
เป็นจิ้มกับซอสหวานที่อร่อยที่สุดนะครับ
เออนั่นแหละ
และนี่คือครัวคุณเสริมในสัปดาห์นี้ที่จะมานำเสนอเร็วขึ้นนะครับ เพราะ
เป็นอาหารพิเศษ
เป็นอาหารพิเศษที่เรามานำเสนอตรงนี้ นี่คือเป็ดย่าง
ปักกิ่ง
เป็ดย่างปักกิ่ง
เออหรือเป็ดย่างชานอ้อยนั่นแหละ
เป็ดย่างชานอ้อย
ขายเหมือนกัน
นี่คือชานอ้อยนี่ครับชานอ้อย เป็ดย่างปักกิ่งหรือเป็ดย่างชานอ้อยตรงนี้นะครับ เอาละครับนี่คืออาหารที่เราได้นำเสนอในวันนี้ วันนี้ครัวคุณเสริมมาไวหน่อยนะครับเพราะว่าอาหารได้ประโยชน์ด้วยนะครับ โปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและพ่อเสริมที่ช่องธ.ล.Channel แห่งนี้นะครับ แล้วอย่าลืมนะครับวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้อย่าลืมประชาชนร่วมไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนะครับ และ
ทั่วประเทศไทย
ทั่วประเทศไทยเลยนะครับและสำหรับอาทิตย์หน้าจะเป็นอาหารชนิดไหนต้องติดตามชมกันให้ดีเพราะอาทิตย์หน้านับตั้งแต่เดือนพฤษภานี้จนถึงปลายเดือนมิถุนายนเราจะไปทำอาหารกันที่น้ำมันอุตรดิตถ์ในช่วงฤดูฝนนี้นะครับพบกันใหม่ที่น้ำมันครับสวัสดีครับ